สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่หนึ่งลีกครับ คู่แรกตูลูสพบกับลิเวอร์พูล ตูลูสยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยตลอด ห้า เกมท้ายที่ผ่านมา แถมเกมล่าสุดที่พบกันยังบุกไปแพ้ยับถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังเหนือกว่าอยู่มากหลายเท่าฟันธงลิเวอร์พูลชูชัย คู่ที่สองคาราบักพบกับเลเวอร์คูเซ่น คาราบักฟอร์มยังเป็นรองผู้มาเยือนมากพอสมควรด้วยเลเวอร์คูเซ่นโชว์ฟอร์มโหดชนะรวด สาม นัดรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาแถมเกมล่าสุดที่พบกันเลเวอร์คูเซ่นยังชนะไปได้สกอห้าประตูต่อหนึ่งคาดเกมนี้เลเวอร์คูเซ่นเจ๋งกว่า คู่ที่สามสลาเวียปรากพบกับ เอ เอส โรม่า เอ เอส โรม่าทำได้ดีจากเกมรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาด้วยสถิติไร้พ่ายสี่เกมซ้อนแม้จะต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือนก็ไม่น่าห่วงฟันธง เอ เอส โรม่าพาลุ้น คู่ที่สี่มัคคาบี้ไฮฟาพบกับบียาเรอันมัคคาบี้ไฮฟายังเอาชนะใครไม่ได้จากผลงานรอบแบ่งกลุ่มอีกทั้งเกมนี้คู่แข่งอย่างบียาเรอันยังทำผลงานช่วงหลังออกมาได้ดูดีไม่น้อยเชื่อเกมนี้บียาเรอันรับเต็ม คู่ที่ห้า LASK ลินพบกับยูนิยงแซงกิลลุต LASK ลินแฟร์อหลังอ่อนลงไปมากต่างจากยูนิยงแซงกิลลุตที่ทำผลงานออกมาได้ดูดีไม่น้อยตลอด หก เกมท้ายสุดทุกรายการที่ผ่านมาด้วยสถิติชนะรวดฉะนั้นเกมนี้ยูนิยงแซงกิลลุสดูเดือด ถ้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ